สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยก่อนเกมวันนี้อยู่กับลุงญาตินะจ๊ะแม่คนเดิมเพิ่มเติมก็คือ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของพรีเมียร์ลีกล้วนๆที่จะเตะกันในวันนี้ทั้งวันเลยเรียกว่าทั้งวันจริงๆนะที่ดูดูมาแล้วก็คือตั้งแต่ตีสามยันยันกี่โมงอะยันสี่ทุ่มเลยทีเดียวเอาละมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้ มีอะไรบ้างใครเตะกับใครนะ มาดูกันนะมาทีละคู่เลยเริ่มต้นกันเลย คู่แรกจากตีสามก็คือคืนนี้แหละเนี่ยอีกสามชั่วโมงเนี่ย เอ่อเชลซีพบกับฟูลแลมนะจ๊ะโอกาสน้องอันนี้ขออนุญาตพูดถึงแนวโน้มด้วยกันนะแนวโน้มกันเลยนะอืม เชลซีเนี่ยนะ คือเขาอยู่อันดับสิบของตารางนะในทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ย ฟูลแลมอยู่อันดับเจ็ดของตารางพรีเมียร์ลีกเมื่อทั้งสองคนเจอกันบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยฟูลแลมแม่งน่าจะนำเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ต้องบอกว่าฟูลแลมคะแนนนำกว่าสองคะแนนจริงแต่ว่าเขาเตะมากกว่าหนึ่งนัดเออมันเตะมากกว่าหนึ่งนัดไงเพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยโอกาสอะโอกาสที่จะชนะจริงๆอะอยู่ที่เชลซีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย เออไม่น่าเชื่อนะแล้วก็เสมอ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟูลแลมมีโอกาสชนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื้อว่าเชลซีมีภาษีดีกว่า ซึ่งทั้งๆที่ห้านัดหลังสุดของของเขาอะ ก็ฟูลแลมแพ้มานะสองนัดเลยแพ้แพ้แล้วก็ชนะชนะชนะส่วนเชลซีก็คือแพ้ชนะแพ้แพ้แพ้เออแพ้แพ้เสมอเสมอชนะแพ้แพ้อะไรอย่างเงี้ยดูทรงแล้วฟูลแลมตอนนี้เกม drop พอสมควรเลยกับสองนัดล่าสุดที่เสียไปถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจุดนี้โอ้โหฉันบอกตรงนะฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเรามาดูดีกว่าไหมว่าคนอื่นเขาพูดกันยังไงบ้างมาตีสามนะถ่ายทอดสดในห้องทูเอ่อซูเปอร์สปอร์ตสามมาไป อ่า โอ้โหพบกันล่าสุดแล้วกันนะฟูลแลมชนะเชลซี สองหนึ่ง เชลซีชนะฟูลแลม สองศูนย์ เชลซีชนะฟูลแลม หนึ่งศูนย์ ฟูเอ่อเชลซีชนะฟูลแลม สองหนึ่ง เชลซีชนะฟูลแลม สองศูนย์ เชลซีชนะฟูลแลม สามหนึ่ง เชลซีชนะฟูลแลม สองศูนย์ เชลซีชนะฟูลแลม สามศูนย์ เชลซีเสมอฟูลแลม ศูนย์ศูนย์ ฟูลแลมเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ คือต้องบอกว่าที่ผ่านมานะเขาเคยเจอกันมาแล้วนะเนี่ยสิบครั้งล่าสุดนะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามย้อนกลับไปปีสองพันสิบสองเลยย้อนกลับไปเยอะๆซึ่ง เชลซีจะชนะซะส่วนใหญ่ซึ่งซึ่งมีแค่ปีเดียวก็คือต้นปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่เอ้ยไม่ใช่ขออภัยด้วย เอ้ยมีแค่ล่าสุดก็คือต้นปีสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาที่ฟูลแลมชนะสองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเองในส่วนของปีอื่นๆเนี่ยถือว่าแพ้ไปแต่วันนี้ต้องบอกก่อนนะจ๊ะในส่วนของ ฟูลแลมเขา เออเขาเรียกอะไรอะ ฟอร์มมันยังตกอยู่ไง ประเด็นคือฟอร์มมันตกยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเอ่อภาพรวมก่อนสิบนัดล่างสุดนะลิเวอร์พูลเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ เชลซีชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ เชลซีแพ้ฟูลแลม สองหนึ่ง เชลซีแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ศูนย์ เชลซีแพ้แมนเชส เตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งเหรอเจอกันสองรอบเลยเออโอเค <laughs> โอเค หนึ่งศูนย์ แล้วก็เชลซีเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง เชลซีชนะบอสมัน สองศูนย์ เชลซีแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ เชลซีแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ เชลซีแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองศูนย์ เฮ้ย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะเชลซีเนี่ยนะ มีชนะแค่นัดเอ่อพบกับคริสตัลพาเลซเท่านั้นนะ แล้วก็ไปเสมอกับลิเวอร์พูล ซึ่งลิเวอร์พูลก็ไม่แปลกลิเวอร์พูลมันอยู่ เอ่อใกล้ๆกันอยู่อันดับเก้าของตารางเฮ้ย เฮ้ยฉันมองไม่ออกว่ะเอาจริงมองไม่ออกว่ะถึงจะบอกว่าที่เขาคำนวณกันนะอันนี้ที่เขาคำนวณกันนะว่าเอ้ยเชลซีมีโอกาสชนะมากกว่าแต่ฉันมองว่าเชลซีก็ไม่ได้มี เอ่อศักยภาพที่ดีนะในวันนี้ย้ำว่าในวันนี้นะไม่ใช่ตลอดมานะแค่วันนี้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนเชลซีจะมาด่าฉันไม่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  เรามาดูสถิติทีมเยือนก่อนเลยฟูลแลมเสมอซันเดอร์แลนด์ฟูลแลมเอ่อแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์หนึ่งศูนย์เอ่อฟูลแลมแพ้นิวคาสเซิลหนึ่งศูนย์ฟูลแลมแพ้ เอ้ยขออภัยฟูลแลมชนะเชลซีสองหนึ่งฟูลแลมชนะฮัลซิตี้สองศูนย์ฟูลแลมชนะเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งศูนย์ฟูลแลมชนะเซาท์แฮมป์ตันสองหนึ่งฟูลแลมชนะคริสตัลพาเลซสามศูนย์ฟูลแลมเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งหนึ่งฟูลแลมแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองหนึ่งถ้าถามฉันนะ ถ้าถามเอาจาก stat นะอันนี้จาก stat นะฉันมองว่าฟูลแลมน่าจะมีโอกาสไปได้มากกว่า ถึงจะบอกว่าสองนัดล่าสุดของเขามันแบบทรงไม่ดีก็เถอะแต่ฉันมองทรงแล้ว มีโอกาสมากกว่าอยู่ดีแหละ มาความน่าจะเป็นนะ เอ่ออันนี้ของเจ้าหนึ่งนะปีนี้เอ่อผลงานของสิงโตคำรามเชลซีไม่ค่อยดีเลยรั้งอันดับสิบที่ไม่ได้ไปเล่นรายการไหนล่าสุดขายกองกลางตัวหลักจอมกระโดดยิงจุดโทษอย่างจอร์จินโญ่ไปให้กับคู่แข่งอีกด้วยเสริมแนวรุกเพิ่มโอกาสลุ้นแชมป์ให้กับอาร์เซนอลไปอีกระดับหนึ่ง กับผลงานที่ไม่ค่อยเปรี้ยงเท่าไหร่ได้ชนะเกมเดียวกันสองเกมหลังยิงได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้นเกมเย้าชนะมากกว่าแพ้ แต่ว่าตัวเองเอ่อตัวเจ็บเต็มทีมเลยเหมือนจะเป็นคนละทีมซะแล้วตอนนี้ฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูลแลมเจ็บตัวคนเดียวผลงานกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มทีมสามเกมหลังยิงไม่เกินหนึ่งประตูมาตลอดแต่เกมเยือนทำได้ดีกว่ามีชนะมีชนะคริสตัลพาเลซเลสเตอร์ซิตี้และฮัลซิตี้ในรายการ เอฟ เอ คัพที่ผ่านมายังอยู่ในเส้นทางส่วนลีกคัพตกรอบไปแล้ว ที่บุกไปแพ้ทีมในลีกรองเกมนี้ได้เปรียบนักเตะทีมเอ่อ full team มันเกมเยือนดีเจ้าบ้านต่อแพงอีกมองแล้วฟูลแลมมีโอกาสได้ลุ้นหรือไม่เกินแต้มต่อยัน เสมอหรือแบ่งแต้มออกไปได้ ใช่ถ้าถามว่าเสมอมีโอกาสไหมมีโอกาสนะถ้าถามว่าเอ่ออะไรนะ เชลซีจะชนะไหมฉันบอกตรงๆนะฉันว่ายากว่ะ เนอะ น่าดูรู้สึกไหมรู้สึกไหมฉันรู้สึกนะว่ามันเอ้ยเชลซีชนะยากว่ะบอกตรงนะอ่ะก็ถ้าเป็นฉันทำนายฉันมองว่าเสมอว่าคู่นี้มีโอกาสสูงมากที่จะเสมอ เอาล่ะเรามาดูอีกคู่หนึ่งนะจ๊ะในส่วนของวันพรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะจ๊ะเอเวอร์ตันพบกับอาร์เซนอลอือหือฉันบอกมาเลยนะอาร์เซนอลนี่ก็คืออันดับหนึ่งของตารางนะตอนนี้นะล่าสุดก็คือเสมอเสมอเมื่อเอ่อนัดที่สามที่ผ่านมาที่เหลือชนะมาตลอดเลยในส่วนของเอเวอร์ตันแพ้มาตลอดเลยเสมอในส่วนของนัดที่สี่ที่ผ่านมาเท่านั้นเองสี่ห้านัดล่าสุดของเขานะอืม ก็ ทรงเกมมันค่อนข้างจะชัดอะอาร์เซนอลถามว่าถ้าว่าอาร์เซนอลนัดนี้แพ้ก็ยังไม่เป็นไรเพราะว่าแมนเชส แมนซิตี้ก็แบบว่ายังตามไม่ได้แต่ฉันมองแล้วอาร์เซนอลถ้ามีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะในค่ำคืนนี้ก็คงจะเก็บแหละคงจะไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ อาร์เซนอลจะชนะค่อนข้างจะพอสมควรเลยทีเดียวอืม เอาล่ะเรามาดูในส่วนของคู่ต่อไปกันเลยดีกว่า ไบรตันพบกับบอบัสนะจ๊ะอือหืออ่ะมาดูกันก่อนทีละอัน ไบรตันแข่งมาได้สิบเก้านัดนะมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดคะแนนอยู่อันดับหกของตาราง เอ่อ ห้านัดล่าสุดก็คือเสมอชนะชนะแพ้และชนะ ถือว่าสกอร์ค่อนข้างจะน่ารักไม่ได้ติดอะไรเอ่อบอร์นมัธนะจ๊ะอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางนะจ๊ะ แข่งแล้วยี่สิบครั้งนะจ๊ะมีสิบเจ็ดคะแนน เสมอหนึ่งครั้งที่เหลือแพ้รวดเลยห้าครั้งล่าสุดเพราะฉะนั้นมีโอกาสเหลือเกินที่ไบรตันจะพยายามเก็บคะแนนเพิ่มขึ้นไปเพราะว่าต่อให้ได้คะแนนเพิ่มอีกสามคะแนนก็ยังไม่สามารถขึ้นอยู่ในหนึ่งในห้าของตารางได้ แต่ว่าตัวเองก็ต้องสะสมคะแนนให้ได้มากที่สุดไม่งั้น คือมันมีโอกาสที่จะติดฉันมองแล้วยังไงเขาก็เอาแน่ๆอันนี้ไบรตันมีโอกาสที่จะ คว้าชัยไปในค่ำคืนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะจ๊ะอืม แม่สุดยอดเรามาดูกันอีกคู่หนึ่งจ้าในส่วนของเวลาสี่ทุ่มสี่ทุ่มก็เราจะพบกับแมนยูกับคริสตัลพาเลซได้มาปะทะโปะปะโปะปะกัน อันเอ่อแมนยูจะอยู่อันดับสี่ของตารางนะจ๊ะแข่งไปแล้วยี่สิบครั้งมีทั้งหมดสามสิบเก้าคะแนนห้านัดหลังสุดอยู่แพ้เสมอแล้วก็ชนะมาทั้งหมดสามครั้งอ่า ก็มาดูกันว่ายังไงตอนนี้คือว่าฟอร์มมันจะตกหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นคะแนนมีว่าสามสิบเก้าคะแนนตอนนี้กำลังเบียดกับนิวคาสเซิลอยู่คะแนนเท่ากันเลยแต่ว่าประตูได้เสียของแมนยูน้อยกว่าเท่านั้นเอง ก็ถ้าหากว่าอยากติดหนึ่งในสามแมนยูนัดนี้ต้องทำให้ได้ในส่วนของคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซอยู่อันดับสิบสองของตารางแข่งหมดยี่สิบนัดมีหมดยี่สิบสี่คะแนนเสมอเสมอแพ้แพ้และชนะมาในห้านัดหลังสุดซึ่ง ดูจากตรงแล้วถ้าแมนยูอยากจะติดหนึ่งในสามของตารางยังไงยังไงมันเขาต้องขึ้นมาให้ได้ยังเขาไม่มีทางที่จะยอมเพราะว่าถ้าหากว่าติดหนึ่งในสามแล้วยังยังน้อยมีโอกาสขยับขึ้นไปอีกมันก็โอเคแล้วคือ จังหวะนี้ถ้าไปตามอาร์เซนอลอ่ะคงจะยากแล้วแต่ถ้าหากว่าแมนซิตี้ยังฉันมองว่ายังมีโอกาสอยู่ไงอันดับสองก็คือแมนซิตี้ของตารางนะเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสอยู่เป็นไปได้ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เสมอไหร่หรอ เออ เอาละคู่ต่อไปสี่ทุ่มเหมือนกันนะเบรนท์ฟอร์ดพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะจ๊ะต้องบอกว่าคู่นี้มีลุ้น มีลุ้นจริงๆมีลุ้นจริงโอ้โหมีลุ้นยังไง <laughs> อ่าอันดับที่แปดของตารางจะเบรนท์ฟอร์ดนะจ๊ะแข่งแล้วยี่สิบนัดมีคะแนนสามสิบคะแนน อ่านัดหลังสุดคือเสมอชนะชนะชนะและเสมอยังไม่เคยแพ้ใครนั่นในห้านัดหลังสุดถือว่าสกอร์ค่อนข้างจะสวยงามเลย ตอนนี้อยู่อันดับแปดด้วยโอเคกำลังดีและเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางแข่งแล้วยี่สิบนัด โอ้โห มีทั้งหมด สิบห้า คะแนน ห้า นัดหลังสุดคือแพ้ชนะ แพ้ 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 มาค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นในส่วนของรอบนี้มีโอกาสอยู่นะจ๊ะเบรนท์ฟอร์ด เพราะว่าถ้าว่าเก็บได้สามคะแนนคุณก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่หกของตารางเลยทีเดียวในส่วนของตัวเบรนท์ฟอร์ดตัวนี้ แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ คือมันมีโอกาสอ่ะ เซาแธมป์ตันนี่เขาใช่ว่าจะยอมนะ ฉันมองแล้วเขาก็คงไม่ยอมอยู่ท้ายตารางหรอก คือถ้าอยู่ท้ายตารางมันก็โอ้โห fail อะยังไง มันเหมือนหมาจนตอกอ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าน่าลุ้นเหมือนกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะกลายเป็นว่า เซาแธมป์ตันอาจจะชนะก็ได้ ไม่แน่ อันนี้ต้องบอกก่อนไม่แน่ มาจากอีกคู่หนึ่งจ้าเวลาสี่ทุ่มนะจ๊ะวูฟแฮมป์ตันพบกับลิเวอร์พูล ตอนนี้โอ้โห ดูก่อนนะลิเวอร์พูลอยู่อันดับเก้าของตารางเรียกว่าไม่สูงมากนะอยู่กลางๆของตารางเลยวูฟแฮมป์ตันอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางลิเวอร์พูลเตะมาแล้วสิบเก้านัดนะจ๊ะห้านัดหลังสุดเสมอแพ้แพ้ชนะชนะ เรียกว่าฟอร์มการเล่นช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยดีเท่าในส่วนของลิเวอร์พูลและวูฟแฮมป์ตันอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบครั้งมีทั้งหมดสิบเจ็ดคะแนนห้านัดหลังสุดอยู่ที่แพ้ชนะเสมอแพ้ชนะเรียกว่าสลับกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าสลับอย่างนี้อีกรอบหน้ารอบเนี้ยรอบที่เจอกับลิเวอร์พูลมึงมีเสมอแน่ๆเลยฟันธงอ่ะลุงว่าเสมอลุงว่าเสมอนะจังหวะนี้เสมออ่ะรู้ว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวก็ว่ากันอันนี้ว่าไม่ได้มาเรามาดูหมดยังคู่ ยังเอาเลยคู่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ เวลาสี่ทุ่มแอสตันวิลล่าพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะโอ้โหสองทีมนี้เรียกว่าน่าสนใจพอสมควรเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางและอันดับที่สิบสี่ของตารางแอสตันวิลล่าอยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางเตะไปแล้วยี่สิบนัดมีทั้งหมดสิบแปดคะแนนห้านัดหลังสุดชนะชนะเสมอชนะและแพ้ ถือว่าฟอร์มการเล่นของแอสตันวิลล่ามาได้ดีมากๆเลยจ้าและเลสเตอร์ซิตี้อันดับสิบสี่ของตารางเตะไปแล้วยี่สิบนัดมีทั้งหมดสิบแปดคะแนนห้านัดหลังสุดเสมอและแพ้รวดยาวสี่นัดเลยทีเดียวเอาละทำมาตรงนี้มันบอกอะไรได้บ้างถามว่าแอสตันวิลล่ามีโอกาสไหมเรียกว่ามีโอกาสค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวแต่เลสเตอร์ซิตี้ฉันมองว่าเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะออกมาเป็นหน้าเหรียญอีกแบบนึงก็มีเพราะฉะนั้นทุกคนต้องตามไปดูกันให้ดีๆนะจ๊ะวันนี้คงต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนี่ยยังไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ถือว่าเป็นพรีเมียร์ลีกเน้นๆเลยนะจ๊ะโอ้โหกี่คู่อ่ะหกเจ็ดคู่มั้งใช่ป่ะหกเจ็ดคู่เออโหวันนี้เจ็ดคู่นี่คือแน่นๆเลยขอบคุณทุกคนที่ตามฝากกด subscribe โดยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า